โอเคค่ะ นี่เป็นตัว Ford Fortuner Leader นะคะ เป็น สองจุดแปด ค่ะนะคะ ก็ Rocco Leader
เอ บีแล้วเครื่อง
Fortuner รุ่นใหม่ป้ายแดงๆ ปี สองพันยี่สิบสาม ใส่อย่างนี้หมดแล้วนะคะ
เพจ
ถ้ารุ่นเก่ากว่านี้จะมีลิ้นเร่งนะ ลิ้นปี่ตอนนี้รุ่นใหม่ก็จะไม่มีลิ้นปี่ให้เราแล้ว ไม่มีท่อลิ้นเร่งนะคะ จะเป็นคออย่างเงี้ยแล้วก็
เอบีไม่มีแล้วฮะเครื่อง
แบบปิด นะคะ แล้วก็ล็อกก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเป็นแคมรัดใช่ไหมก็จะเป็นกิฟสปริงก็คือบีบรัด บีบคลายตัวก็ใส่ได้เลยเนี่ยลิ้นเร่งใส่เข้าไปแล้ว เครื่องมันก็เหมือนรถตู้ของพี่ไง รถตู้พี่ที่ใส่ไปอ่ะ
เนาะ
อ่าเหมือนกันเครื่องเดียวกัน นะคะใส่ P-Safe นะคะหน้าเครื่องใส่ได้สี่ตัวค่ะ ก็ตัวลิ้นเร่งเนี่ยใส่รหัสตัวแบบนี้นะคะ ต่อก็ จี โอ นะคะ เอาไปแหลมบีบสวมเข้า มีคลิปวิดีโอค่ะตรงนี้รุ่นนี้ อ่ะมันแคบเนี่ยนะใส่เข้าไปแล้วนะคะไปแหลมสวมเข้า
ตัวนึงอ่ะ
นี่
นี่ไง แล้วตัวไหนต่อตัวสอง
ก็เท่ากันไง จี โอ
อ่ะตรงนี้ก็ท่อยางกรองนะคะ ตรงนี้เราเข้าเทอร์โบนะคะใส่เข้าไปแล้ว นะคะเอาไปแหลมบีบสวมเข้าเหมือนกันมีรหัสต่ออยู่นะคะ อันนี้ก็ขาอินเตอร์ค่ะ ใกล้ๆกรองเนี่ยค่ะ อันนี้อินเตอร์เข้า ใส่ไปเลย
อืม
นะคะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะอ่ะ ตัวที่สามแล้วนะ แล้วก็
เฮ้ย ถามเหรอ
สามแล้ว ตัวที่สี่ก็ ปากท่อยางนี่นะคะ ที่เสียบเข้าปลั๊กแอร์โฟเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันเลยนะคะ รวมแล้วสี่ตัวนะคะ ก็คือตัว Leader Fortuner สองจุดแปด แล้วก็ Rocco ก็จะใส่อย่างเงี้ยค่ะ มีคลิปวิดีโอค่ะ แนะนำการติดการใส่นะคะ ทุกอย่างจะเป็นแค่บีบสวมนะคะ อันนี้ป้ายแดงๆนะปี สองพันยี่สิบสาม นะคะใครอยากติดได้รถให้เรา รถรุ่นใหม่มันจะอืดตื้อนะมันรอรอบนะคะ อยากติดแล้วให้หายอืดตื้อ อยากหายรอรอบ และไปตามเท้าที่เรากดเนาะ มันก็จะทำให้เรากดใช้รอบลดลงมันจะประหยัดน้ำมัน นะคะ นี่พี่ท่านนี้ลูกค้าประจำค่ะ ใส่กันมาน่าจะเกือบยี่สิบคันแล้ว <laughs> มีรถใหม่ป้ายแดงมากี่คันกี่คันทุกปีก็จะต้องเอามาติดนะคะ อ่าออดี้ปอชงปอเช่ไปนงไปแดงก็ใส่มาแล้วนะคะ อ่าเป็นไงมั่งไม่เจอกันสองปี
หล่อขึ้นไหมหล่อขึ้นไหม
รอ <laughs> รอเสมออยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวพ่อนั่งยิ้ม <laughs> อ่าเป็นไงมั่งเรื่องพูดถึงความดีความประหยัดเป็นยังไงช่วงนี้น้ำมันแพงนะ
สวัสดีครับ อืมดีดีครับดีครับ
อืม นะมีรถเพื่อนรถใครพี่ๆบริษัทบริษัทติดไปหลายคันละ
เฮ้
ที่ชอบคือมันลื่นไหลดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วก็มัน save ประหยัดน้ำมันไหม
พวงมาลัยเบาขึ้น
พวงมาลัยเบาขึ้น แล้วส่วนมากรถพี่ถ้าเป็นป้ายแดงทั้งนั้นนะ
อืม
คูเป้นี่ยังสองร้อยห้าสิบอยู่ไหม
เปลี่ยนเป็นเออสองร้อยห้าสิบ
ยังสองร้อยห้าสิบอยู่
สอง
ความเร็วยังได้
สองร้อยห้าสองร้อยห้าสิบสี่
สองร้อยห้าสิบสี่โอ้ยเขาถ่ายคลิปมาให้ดูเลยยังบอกโหสุดยอด ค่ะเนี่ยค่ะใครอยากให้ประหยัดน้ำมันนะ รอบมาไวเออหายอืดหายตื้อใส่ P-Safe ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าบีบสวมเข้าไปนี่เอง นะคะอ่า อันนี้ช่างปุ้ยนะคะก็อยู่กรุงเทพนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่โซนกรุงเทพอยากจะติดใส่ก็นัดช่างปุ้ยได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด หก สี่ หก สี่ จ้ะ ที่นี่สำนักงานใหญ่ P-SAVE นะคะ เปิด รับติดตั้งทุกวันค่ะ แล้วก็ผลิตจำหน่ายมาจะสามสิบปีแล้วนะคะ อ่า ติดเสร็จแล้วก็ test ฟรีฟังผลต่างได้เลยทุกอย่างสามารถติดสวมเองได้ค่ะนะคะ ของมีตรงรถตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านนี้ติดมาหลายคันแล้วนะคะ เป็นลูกค้าประจำ นะคะ แล้วก็ไป test กันทุกคัน แล้วก็รายงานผลกันทันทีนะคะ อ่า สนใจทักหาทาง inbox เลยค่ะจำนวนตัวการใส่ต่างกันนะคะ